ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Style by Dao ค่ะ ถ้าน่ารักอย่าทักสิวกันนะคะ
ตอนนี้ดาวกำลังอยู่ในช่วง holiday อยู่จ้ะ แต่ก่อนที่ดาวจะหยุด holiday ดาวได้ทำเครื่องปั่นไฟของดาวพังด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของดาวเอง พอดีมีหม้อหุงข้าวอยู่ใบหนึ่ง อยู่ๆเขาก็ไม่ทำการอุ่นให้ ดาวสังเกตเห็นว่าหม้อที่อยู่ด้านในมันโป่ง ดาวเลยใช้เหรียญรองตรงตูดหม้อ ในรถมันช็อตก็เลยดับ ไม่รู้ไปเอาความคิดโง่ๆนี้มาจากไหนนะคะ คิดเองซวยเองเลยค่ะ หาทำนะคะทุกคน ช่วงนั้นเป็นเวลายุ่งพอดี ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้ ดาวเลยตัดสินใจไปเปิดเครื่องปั่นไฟ ในขณะที่ดาวเปิดเครื่องปั่นไฟ แต่ดาวดันลืมถอดปลั๊กหม้อหุงข้าวเจ้ากรรม พอเปิดได้สักพักนึง เอ้า ได้กลิ่นเหม็นไหม้มาจากไหน จากเครื่องปั่นไฟค่ะทุกคน ซวยซ้ำซวยซ้อนวันนั้น มีอารมณ์จะเปิดร้านต่อเลย ลูกค้าก็ยืนรอเต็มหน้าร้านเลยตอนนั้นอะในความโชคดีของดาววันนั้นคือแฟนดาวอยู่ด้วย ก็เลยขอทางร้านใช้ไฟอีกที่หนึ่ง แต่ตรงนั้นอาจจะไกลมากเลย ดีคือเรามีสายไฟที่ยาวเกือบแปดสิบเมตร พอเปิดขายปกติได้ ดาวก็ไม่อยากจะรับออเดอร์เพิ่มเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกกดดันและเหนื่อยมากๆเลย ก็เลยขายของเท่าที่มี และก็ไม่รับออเดอร์เพิ่ม พอกลับถึงบ้าน แฟนดาวเขาก็เลยรื้อดูเครื่องปั่นไฟว่าตรงไหนมันช็อต เครื่องปั่นไฟเครื่องเนี้ยสั่งมาจากจีน ถ้าต้องรออะไหล่จากจีนนั่นก็คือดาวต้องรอถึง สามสี่ เดือน นานเกินไปค่ะ รอไม่ได้ ถ้าจะซื้อใหม่ก็ต้องรออีกสองเดือน แฟนดาวก็เลยหาวิธีดูจาก Google ดูว่ารุ่นเนี้ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนอย่างเร็วที่สุด เราก็ได้สั่งของจาก เอ่อ ประเทศอังกฤษค่ะ ใช้เวลาในการรอของประมาณสองอาทิตย์เลยทีเดียว ตอนนี้ของมาถึงแล้วค่ะ แฟนดาวเลยจัดการเปลี่ยน ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าไม่มีเขาอ่ะ ดาวต้องจ่ายแพงมากๆเลยค่ะ เป็นให้ดาวได้ทุกอย่างแล้วค่ะคนนี้ งานอวดผัวก็มาจ้า อย่างว่าละค่ะ ทุกปัญหาย่อมมีทางแก้เสมอหากเราไม่ยอมแพ้ เรื่องนี้ก็ได้รับบทเรียนกันไปค่ะว่าอย่าหาทำอีก อย่าเพิ่งซ้ำเติมกันนะคะ ดาวเป็นคนบอบบางมาก ว่าซ่าน ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเครื่องตัวนั้นออกแล้ว ตัวที่มันพัง ตัวนี้คือตัวที่เราถอดออกมาแล้วนะคะ ตัวที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ตัวที่ไหม้ ตัวที่ดับอนาถไปแล้วนะคะ ช่างกำลังเช็คความเรียบร้อยว่า เอ่อ เขาใส่เสียบสายไฟครบหรือยัง แล้วเราจะมาลองกันดูว่า เขาจ่ายไฟให้เราได้หรือยัง ลุ้นค่ะ ลุ้น เนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองกันว่าเครื่องปั่นไฟของเราสามารถจ่ายไฟให้กับรถฟู้ดทรัคได้หรือยังนะคะ ไปลุ้นกันค่ะ ลุ้นพอๆกับหวยแล้วค่ะ ตามผู้ชายไปจ้า ไปลุ้นกันว่าใช้ได้หรือยัง อีก to tre เย้ Måske du kan tænde M her. Så den virker. Du er dygtig, skat. <laughs> Tak ช่างส่วนตัวของดาวเองถ้าไม่ได้เขาก็ต้องจ่ายค่าช่างแพงมากๆเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็โล่งใจไปอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ในรถจะไม่ได้เปิดตู้เย็นแล้วก็เครื่อง อะไรนะ เครื่อง เครื่องตู้แช่แข็ง จะไม่ได้ใช้เพราะว่าร้านปิดค่ะ ในตู้เย็นจะไม่มีอะไรเลย จะโล่ง เพราะตอนนี้ร้านปิด ดาวเปิดร้านอาทิตย์หน้าค่ะ ดาวฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ค้าตัวน้อยๆตัวนี้ด้วยนะคะ กันไปอย่างอย่างนี้นานๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ